เช้าวันที่ห้าสิบสามจากที่เราได้จับ ไอ โคบี้ซึ่งมันขโมยของจากร้านของเรานะ เราก็เสียลูกน้องคนสำคัญไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เรายังมีเฟไฟย่าแล้วก็ยังมีในส่วนของพนักงานคิดเงินคนใหม่ <laughs> เออเดี๋ยวเราไป แคชเชียร์เลยก็แล้วกันนะ เฮ้ยอุ้ยเครื่องมีพร้อมไหมโอเค เครื่องพร้อมอยู่ครับ เปิดปีใหม่มาร้านเราปิดยาวนะหยุดยาวแบบยาวจริงๆอ่ะ โอเคไอไอไอเฟนไอเฟยอยู่ไหนวะไอเฟย เฮ้ยโอ้โหไปไป ไอ้นี้เดี๋ยวให้มัน จัดสต็อกแล้วกันไม่ต้องไม่ต้อง แล้วก็ไอเฟไฟย่าไปคิดคิดอีกอันนึงไปอุ้ยมีคนมาเสนออะไรอ่ะ มันน่าจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่เยอะนะอุ้ยราคาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมราคา market อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้างั้นผมไปเลยแปดสิบ โห อีกนิดได้หรือเปล่าล่ะไม่งั้นฉันไม่มีทางปล่อยนายหรอกนะเอ้ยโอเคเก้าสิบดอลลาร์โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการเช็คก่อนโอ้โหหนี้สิน <laughs> ไปพันเจ็ดโอ้โหขายเข้าเนื้อ เรามีการ์ดอยู่นะเราต้องเอามาทำทุนก่อนแล้วว่าจะเก็บสะสมแต่มันยังไม่ถึงเวลาแล้วกัน ตอนนี้ก็ต้องเอาออกมาทำทุนก่อนราคา market แล้วก็บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือเลขกลมๆนะตามสูตรของเรา ลูกค้าเราเยอะเพราะสูตรนี้ทั้งนั้นอ่ะพันสองร้อยไปเลยอย่าเหลือร้อยยี่สิบล่ะ <laughs> มึงหากันให้ควักอะจากการ์ดพันหนึ่งเหลือร้อยยี่สิบ หนึ่งหนึ่งศูนย์ไปเลยครับผม อุ้ยมีคนมาเสนออีกแล้วอุ้ย อุ้ย สองพันดอลลาร์ เอาดี อ๋อ งั้นก็จัดไปเลยครับราคาเขาเสนอมาแค่ไม่ใช่สองพัน พันสองร้อยดอลลาร์แต่ การ์ดนั้นราคา market อยู่ที่พันสี่นะเราต่อไปสักพันหนึ่งได้ไหมกำไรสี่ร้อยโอเคสวย ได้เล่นถือว่าได้คุยกันอยู่นะอันนี้มีเปล่าอันนี้ก็ยังมีอยู่ปุ๊บของนู้นก็ยังกองไว้อยู่ยังไม่ค่อยได้เก็บเลย <laughs> ของก็ไม่ค่อยมีลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าผมจะต้องทำยังไงดีนี่อุ้ย ไม่เข้าได้ไงนี่ไง โอ้โหเก้าดอลพี่พี่กลับไปก่อนเลยขอคิดก่อนถ่วงเวลาไม่เอากลับไปเลยซะ เดี๋ยวพี่คิดเองน้องน้องน้องออกไปก่อนไป เดี๋ยวพี่จัดการเอง รีบไปก่อนรีบไปก่อนเดี๋ยวพี่คิดเองเนี่ย รอบนี้ ผมจะทำการคิดเงินเองเพราะว่า ผมต้องโชว์เอ่อศักยภาพของการเป็นเจ้าของร้านให้กับลูกน้องได้ดูนะ เออ แล้วลูกน้องก็จะเชื่อได้ไงว่าผมกินเงินไม่ได้โอ้โห ไปไปไปกลับไปซะโอ้ยกระตุก โอ้โห <laughs> เพิ่มแรมไม่มีผลเพิ่มแรมไม่มีผล เอาเกิน โอ้ยแล้วทำไมคนไปเข้าฝั่งนู้นหมดนะฝั่งนี้คิดได้เพื่อน <laughs> มามามา เฟยเดี๋ยวพี่คิดเองน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิดเองน้อง ออกไปเลยออกไปเลย เออสแกนได้ไหมครับอ้าว ผมมันเด็กสแกนอยู่แล้วไว้น้อย ผมก็เด็กสแกนอยู่นะ เออผมก็เด็กสแกนครับ คุณมาถามว่าผมสแกนได้หรือเปล่า มันมันคนละสแกนแล้วพี่ <laughs> ไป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 คืออยู่ในห้องอยู่ในนี้นานไม่ได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า เดี๋ยวพอติดสแกนเกินไปแล้วมันจะ ติดลมไงติดลมคือ นั่นแหละครับ อยู่ข้างในไม่ได้โอ้โหกระตุกมาก <laughs> นี่แหละ อันนี้คือคือหนึ่งเหตุผลที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปในส่วนของนี้นะ มันกระตุกอะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ โอ้โห แต่เราต้องเติมการ์ดว่ะ นี่ไง เราไปเทรดเข้ามาได้อะ เอาขึ้นมาขึ้นมือมา เดี๋ยวการ์ดที่มีเราจะต้องเอามาขายก่อนแล้วแล้วกัน เพราะว่าเราต้องหาทำทุนนะ รีบ ซื้อทุกอย่างให้ได้โดยเร็วที่สุด เออ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วไง อุ๊ยอุ๊ย <laughs> คนเยอะก็อย่างนี้แหละครับ ร้านผมคนเยอะ พอคนเยอะ อุ๊ย ใครมายิ้มใส่กล้องเมื่อกี้ อุ้ยวาวุ่นเลย นี่เราขายสามเจ็ดศูนย์แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปยืนหน้าร้านก่อน <laughs> วิถีคนจริง อุ้ยอุ้ยมีคนมา มีคนมานั้นให้เราเอามามา มีอะไรมาเสนอครับ โอ้โห เสนอแรกเหรอ ไม่เอาครับ ไม่เอา ถ้าเสนอแรกเราไม่ค่อยสนใจแล้วนะ นี่เรามาเปิดของกันต่อดีกว่า ต้องมีลั่นๆบ้างแล้วแหละ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นนาน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ยังเร็วเหมือนเดิมนะ เอาดีวันที่ห้าสิบสามแล้ว เราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะ ผมกะว่าเราจะซื้อทุกอย่างก่อนที่จะปิด จ็อบของเกมนี้นะ <laughs> เราจะทำทุกอย่างให้สำเร็จไปได้ด้วยดี อุ้ยมีคนซื้อไปแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเด้งแล้ว เอาดี เงินเรากลับมาแล้ว เงินเรากลับมาแล้ว เราต้องหาการ์ดไปขายอีก กำลังใจมันมาว่ะ พอหลักพันออก โอ้โห โอ้โห เด้งรัวๆ แต่ไม่ใช่หลักพันหลักร้อย อุ้ย มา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  มีอะไร โอ้สี่สิบกว่าดอลโอ้โห ยี่สิบไปจบ คุยกันรู้เรื่อง อ่ะอ่ะยี่สิบหกไป เออ โอ้โห ยังอีก นี่เป็นข้อเสนอครั้งสุดท้ายแล้วนะ ยี่สิบแปด โอเค ไม่เอาก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียดายอะไรหรอก โอ้โห คนนี้ไม่เอาเลย แปดดอลไม่เอาไม่เอา โอ้โห จ้วงกัน จ้วงกันไม่พักเลย จ้วงกันไม่พักเลย ร้านเราพอยิ่งคนเยอะเนี่ย ยิ่งกระตุกนะ มันดีหรือเปล่าเนี่ย เออมันดีมันดี โอเค ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ปั๊บ โอเค เดี๋ยวเราต้องใส่การ์ดก่อน สองร้อยไปเลยครับ เลขกลมๆ เราแบบไม่เอากำไรเกินไปอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันไม่เกินไปใช่ไหม <laughs> นิดนิดหน่อยหน่อยเออ ช่วยช่วยกันหน่อย ผมก็ทำมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย เออ กว่าจะขโมยที่นู่นมาเติมที่นี่ เฮ้ย อะไรวะนะ เฮ้ย หัวจะปวดว่ะ หนึ่งหนึ่งห้าไปครับ โอเค ลดนิดลดหน่อย อุ้ย ขยันจริงๆ ทำไมไม่มาซื้อกันทีเดียวล่ะ ผมก็ขี้เกียจเติมเหมือนกันนะ โอเค น่าจะไม่มีใครเทรดการ์ดอะไรนะ ใช่ โอเค ไปต่อครับ เราต้องเปิดต่อ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยของร้านเราแล้วตอนนี้เราตังกลับมาที่ แปดพัน ดอลลาร์แล้ว วันเดียวเองนะครับ คุณผู้ดู เออ ร้านของเรานี่มันเติบโตอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ นี่ก็ยังไม่ได้เอาการ์ดพวกนี้ไปขายให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราต้องซื้อของใหม่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตังค์เยอะขนาดนี้แล้วผมคิดว่ามันต้องขยายสาขาให้มากขึ้นกว่านี้ ต้องมีพนักงานสองครั้งสองแคชเชียร์ เดี๋ยวนะ อันนั้นจะเยอะเกินไป <laughs> ตอนนี้สองคนก็แทบแบบ เออ ก็ ก็พอดีแล้วนะ ตอนเนี้ย ปุ๊บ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  อื้อหือ นี่ยังแค่บ่ายสามแล้วเนี่ย ของเรามีอะไรหมดบ้างไหม โอ้ย โอ้ดูดีดีฟ้าเป่าเป่ากินทรงกินห้อม้วนหลั่นจวนใจ แต่กิ่งก้านใบท่านแรงลม เดี๋ยวผมว่าผมต้องทำการซื้อของใหม่มาบ้างแล้วล่ะ เออ อันนี้เรายังไม่ปลดล็อกทีนะ เลเวลสามสิบ แล้วเราเพิ่งยี่สิบเก้า โอ้โห นี่เราต้องซื้อ license พวกนี้มาเลย โอ้โห ไปไปอย่างละพัน อันนี้เราซื้อยังยังไม่ซื้อเลย โอ้โห เริ่มมีไอ้นี้ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เราขอไปดูแบบของที่แบบ สักนิดสักหน่อย อันนี้เราซื้อหมดแล้วนะ พวก license เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อ deck box เหรอ คือซองใส่การ์ดเหรอ หรือว่ากล่องใส่การ์ดวะ เราซื้อมาก่อนแล้วกัน อืม วิ นี่อันนี้น่าสนใจ ที่สะสมการ์ดเผื่อแบบลูกค้าคนไหนต้องการจะสะสมการ์ดไง อันนี้ก็น่าสนใจครับ แผ่นรองเมาส์ไม่ใช่ แผ่นรองการ์ด เออ ซื้อทุกไซส์ทุกขนาดทุกราคา เดี๋ยว ก่อนจะไปซื้อหมด ก่อนที่จะซื้อหมดเดี๋ยว ซื้อของมาใส่ร้านก่อนไหมอุ้ย มาทำไม โอ้โห มาทำไมอะไรล่ะ มาเกือบไม่ทัน ดีนะ ยั้งมือทัน สองพันห้าได้ไหม คือราคาตลาดมันอยู่สองแปดอ่ะ ผมไม่อยากซื้อเกิน งั้นผมให้สองสองแล้วกัน สองสอง โอ้โห Can I get list หมด โอ้โห ต้องการราคาที่มากกว่านี้ คุณให้ราคาผมได้มากกว่านี้หรือเปล่า สองสี่ไป โอ้โห นี่มันโคตรจะแม่งโคตรต่ำเลยอ่ะ <laughs> สองห้าห้าไป โอ้โห นี่ข้อเสนอครั้งสุดท้ายแล้วนะ สองห้าห้าหกไป โอ้โหไหนว่าข้อเสนอสุดท้ายมันแสดงว่าใกล้ละสองห้าเจ็ดศูนย์ครับ โอ้โหยังยังไม่ยอมสองหกไปจบจบ เออ แค่นั้นเองลูกพี่คราวนี้อะไรล่ะสามร้อยพอได้พอได้ซื้ออยู่สองร้อยห้าสิบไป โอ้โห ครั้งสุดท้ายแล้วนะก่อนที่ผมจะกลับบ้านอ่ะ อุ้ยมันไม่ได้ว่ะใกล้ราคาตลาดเกิน สองหกศูนย์ไป สองหกศูนย์ผมต้องไปต่อพี่เออคุยกันรู้เรื่องตังผมจะหมดแล้วพี่ เปิดไฟเปิดไฟมืดแล้วมืดแล้ว มาขึ้นมาอุ้ยมันอยู่ในไหนอ่ะมันต้องไปเอาในนู้นแน่เลย มันเป็นการ์ดแบบ Ghost Rare หรือเปล่าไม่ใช่เป็นการ์ด Limited เฉยๆเอ้ย Limited เฉยๆ <laughs> นี่นี่สองพันแปดนี่ไงจะอยู่ในนี้ เออรีบรีบหยิบไปดิเดี๋ยวจะเอาการ์ดใหม่ลง เราต้องจัดเออเราไม่ได้เอาพวกอันนี้มาลงเลยนี่หว่าอุ้ยใส่ผิดที่ว่ะโทษที โอ้โห การ์ดหมดเกลี้ยงเลยว่ะเราต้องจัด deck ซะหน่อยละ เออ full full option full option เรารูดได้กล่องสีแดงปะเนี่ยเดี๋ยวผมลองรูดดูก่อนนะเผื่อได้กล่องสีแดง เพราะว่าเปิดเปิดไปก็ได้อยู่นะ ลองไปสัก สองจุดห้า ดิโอเคได้กล่องสีแดงอยู่เฮ้ยไม่ใช่ว่ามันเอาการ์ดที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ไปใส่ในกล่องสุ่มนะ <laughs> ซวยเลยนะ เฮ้ยซวยนะ ไม่ไม่หรอกไม่หรอกเออไม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกอือพอโอ้โหหมดละเดี๋ยวงั้นเราลงไป สองจุดสองไอ้ สองไปสองอันนี้ตีเป็นสองแล้วกัน หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ย โอ้ยโอเค โอ้โหได้แค่กล่องเดียวเองเหรอ งั้นก็ไปราคาหนึ่งสีชมพูยังได้อยู่สีชมพูยังได้อยู่ ได้มาสองกล่องนะคิดว่าน่าจะหมดละ น่าจะได้สองกล่องนั่นไงว่าละ งั้นเอาเป็นสีเหลืองอีกสักโอ้โหได้แค่สีขาวแล้วตอนนี้ <laughs> เหลือแค่สีขาวแล้วหรอ เออเหลือแค่สีขาวแล้วจริงดี ก็เอาสีขาวสองชั้นไปจบๆเดี๋ยวเราต้องไปดูลูกค้าอีกนะเผื่อลูกค้ามีมาเทรดการ์ดหรือมาซื้อของอะไรเพิ่มเติมตอนนี้อ๋อยังไม่ได้ตั้งราคาเลยหู ชีวิตของวัยรุ่นสร้างตัวก็อย่างนี้แหละ มันจะว้าวุ่นวุ่นวายกันหน่อยเออเดี๋ยวเราเอาลงเลยดีกว่าการ์ดราคา สองพัน ร้านเราต้องไปต่อครับบวกไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามพันสี่ร้อย ไปจบจบ กันเองกันเองราคาพอคุยได้การเราก็ไม่มีอะไรขาขาดอยู่นะตอนนี้ ยังพอดีเอ้ยด้านบนเริ่มขาดแล้วเดี๋ยวเราต้อง เริ่มสั่งการ์ดแล้วนะ ตอนนี้โอ้โหเริ่มมีขาดเยอะแล้ว ผมว่า ก่อนอื่นเลยเราลองของใหม่ที่เราเพิ่งซื้อดีกว่า อันนี้หนึ่งอันนี้มาสักสองครับเดี๋ยววางไว้วางเชลฟ์อันหนึ่ง แล้วก็ เราซื้อมาแค่อย่างเดียวใช่ไหมทีนี้ก็จะเป็นหนังซองใส่การ์ดเราซื้อมาสอง อันนี้เราซื้อมาสองครับ อุ๊ยอุ๊ยเกือบพันแล้วอันนี้เราซื้อมาอีกสองอุ้ยยังมีข้างล่างอีกเหรอ <laughs> ยังมีข้างล่างอีก <laughs> อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ซื้อไอ้นี้อีก สีแดง ซื้อมาสองแพ็ค โอเคพันห้าซื้อมาก่อนแล้วกันครับ คือเราไม่แน่ใจว่าอะไรหมดบ้าง เดี๋ยวอาจจะต้องมาเติมสต็อกในวันพรุ่งนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเกลี้ยงกันละ โอเค อุ้ยอุ้ยมีคนมาขอเทรดการ์ดเหรอ โอ้ยี่สิบเก้าดอลเองพี่ แต่ผมต้องเก็บนะ การ์ดนี่ผมยังไม่มี โอ้โหไม่ได้ด้วย ราคามันแค่ยี่สิบสี่พี่มาขายผมยี่ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เป็นไรเออ อย่าเยอะ อย่าเยอะ อย่าเยอะพี่ โอ้โห เฮ้ยมีคนจกไปแล้วเหรอ การ์ดสามพันดอลน่ะ ใช่ไหม เหมือนว่าจะมีคนจกไปแล้วนะ <laughs> พูดซะน่าเกลียด มีคนซื้อไปแล้วครับ ไม่ใช่มีคนจก เออ นี่ เอามา เอามา การ์ดอะไรก็เอามาขายหมดก่อนอะตอนเนี้ย หากินหาใช้ก่อน ผมว่าผมมีการ์ดโค้ดแหลกปะ มีไหม อุ้ย นี่ไง จำได้ว่าเคยซื้อมา จำได้ จำได้ เอามา เอามาวางในตู้หน่อย โอ้โห ในตู้เต็มแล้วอะ ผมต้องหาตู้เพิ่มแล้ว ผมจะไม่ขายนะการ์ดพวกเนี้ย มันคอยเรียกลูกค้าให้กับเราถึงราคามันจะไม่ได้แพงมากอะ มันจะไม่ขาย มันจะไม่ขาย โอเค ที่เหลือวางขายเหมือนเดิม ปั๊บบวกบวก แล้วก็ห้าสิบไป อืม อันนี้บวกยี่สิบ แล้วก็ห้าสิบไปหนึ่ง โอเค รวดเร็วคล่องแคล่วและว่องไว ปั๊บปั๊บ เก้าสิบสี่ เอาเก้า เก้าหนึ่ง พอ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าสิบครับ ตกลงเอาเก้าหนึ่งหรือห้าสิบ เออ มุกไม่ฮาพาคนดูเครียดอีกแล้ว <laughs> ไปยี่สิบสี่ โอเค ครับ โอเค ไฟย่าคิดเงินให้อยู่ อุ้ย มองหน้ามีปัญหาเหรอ มองหน้า เดี๋ยวเปิดโชว์เลยเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย คือนั่นน่ะเห็นไหมเงินผมกลับมาอีกแล้ว อันที่เป็น สามพัน ดอลลาร์ออกแล้วนะ อุ้ย เอาดี แต่การ์ดอะไม่ลั่นลั่นเลยเหรอ การ์ดอะ การ์ดลั่นลั่นหน่อย ขอเถอะ นานๆทีจะมี ไม่ลั่นให้เห็นเลยเหรอ โคตรเศร้าอ่ะ ดูดูดู ต่อเนื่องครับ ร้านของเราต้องไปต่อ ไป โอ้โห กระตุกมาก <laughs> เดี๋ยวผมต้องเอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ เอ้ย มันยังไม่มีจุดที่นี่ว่า นี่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  ผมมาวางจุดเปิดให้ก่อน เพราะตอนนี้ เอ่อ ในส่วนของ อืม เจ้า มันชื่ออะไร เดนิส ใช่ไหม เดนิส มันยังไม่รู้เลยว่าของตรงนี้มันต้องวางตรงไหน เออ ปึ๊บ เราวางราคาก่อนเลย ยี่สิบสี่เหรอ ผมเอาสัก ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสี่ ไป เลขกลมๆ ยี่สิบสี่ ไป เอาสัก ยี่สิบสี่ แล้วก็ของใหม่ที่เรามาเนี่ย มันมีพวกสมุด มีหนังสือด้วยเห็นไหม เออ อันนี้ฝั่งนี้ผมจะวางตุ๊กตาแล้วกัน สมุดหนังสือน่าจะเอามาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เอาไว้ที่เดียวกับพวกเกม โอเค หนังสือ หนังสือมีแค่สามเล่มเองเหรอ <laughs> มีอะไรอีกครับผม โอ้จะ trade เหรอ ผมไม่มีให้ trade เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราตั้งราคาก่อนแล้วกันโอ้ หนังสือมันโคตรแพงอ่ะ ห้าหกเลยห้าหกดอลต่อไอ้นั้นเล่มเลย โอ้โหหนังสือแพงจริง อันนี้เดี๋ยวผมเอาหนังสือไปเก็บก่อน หนังสือผมจะเอาเก็บไว้โซนตรงนี้แล้วกัน โอเค ปุ๊บต่อมานี่อะไรอ่ะ ไอ้นี่ที่ผมสงสัยว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคือการ์ดเหมือนกันเหรอ ขอวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เออเดี๋ยวขอดูที่ว่ามันคืออะไรอะ เออ น่าจะเป็นซองซองการ์ดหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ยี่สิบเอ็ดดอลไปเลยครับผม โอเค อันนี้มีอีกไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีเอาไปทิ้งเลย ทำไมมันไม่เก็บทิ้งเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้อันใหม่ อันนี้อันใหม่ อันนี้อันใหม่ อันใหม่จริง เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ต่อ ปุ๊บปั๊บ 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 อื้อหือ กระตุกจัด โอ้โหมาดิ มีอะไรมาขายครับผม สามสิบเลยอย่างรวดเร็ว โอเคไหม เออ คุยง่ายขายคล่อง มาคนนี้อะไรอีก แลกไม่มีครับ ไม่มีแลกเลยช่วงนี้ ร้านผมยังต้องไปต่อมาลงมาแลกอะไรล่ะ สี่สี่ใช่ไหมผมขายสี่สามไป ตอนนี้อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วมันไม่ไม่เก็บอ่ะ <laughs> มันไม่เอาไปเก็บเหรอไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้อยู่ไหนวะ ซองแดงโอ้โหเต็มหมดเลย ว่าแล้วทำไมไม่เอาไปเก็บ แล้วก็สเลอร์หยิบไปเนาะ <laughs> ไอเดนนี่เดี๋ยวผมไล่ออกเดี๋ยว <laughs> คนยิ่งไม่ค่อยมีอยู่มาไล่ออกอีก อันนี้เดี๋ยวผมเอาเก็บไว้แถวนี้แล้วกัน โซนพวกของเล่น แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไล่สต็อกละ ตอนนี้คิดว่าของน่าจะ คนน่าจะเพียงพอแล้ว อุ้ย ต่อเนื่องต่อเนื่อง ปั๊บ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 ปุ๊บปั๊บ วางการ์ดครับ วางการ์ด ขายการ์ด โอเค สวย เออเราน่าจะต้องเพิ่มโต๊ะเพิ่มอะไรอ่ะ โอเค ตอนนี้ของเราต้องซื้อ เดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่โซนนี้ก่อน เอ่อ จะเป็นในส่วนของซองการ์ดสีขาว สีขาวเราไม่ต้องซื้อละ มีอยู่แพ็คหนึ่ง สีเหลือง สีเหลืองหนึ่ง อุ้ย สีเหลืองหมด shelf เลย สีเหลืองน่าจะต้องเอาสอง สองแพ็คครับ สีเหลืองสองแพ็ค เฮ้ย เข้าผิดที่ สีเหลืองสอง เดี๋ยวเราไล่จากอันนี้ก่อนแล้วกัน สีเหลืองสองเลยครับ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้หนึ่ง อันนี้ เอ้ย นี่สองเลยก็ได้มั้ง มีอยู่ มีอยู่ที่ shelf นะ ผมว่าซื้อมาหนึ่งก็พอ ซองใส่การ์ดหนึ่ง แล้วก็ ลูกเต๋าเหรอ ลูกเต๋า ลูกเต๋าสีแดงหนึ่งแพ็ค ลูกเต๋าสีแดงน่าจะต้องสองแพ็คเลยว่ะ ใช่ไหม ลูกเต๋าสีแดงสองแพ็ค โอ้โห ของหมดเยอะมาก เราไม่ได้ดูร้านเลยเหรอ <laughs> ถามใครวะน่ะ เต๋าสีแดงสองแพ็คครับ แล้วก็เต๋าสีนี้ สองแพ็ค เอาอย่างละสองมาเลยมั้ย เออ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ รวยรวยขนาดนี้ อันนี้ผมก็เอาอย่างละสองเลย ที่ใส่กรงใส่การ์ดเนี่ย เออ ตุ๊กตาอีกอย่างละสอง อันนี้เพิ่งซื้อไป อันนี้ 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 อันนี้ยังไม่ได้สั่ง อันนี้ไม่ได้สั่ง เอาไปสอง เอาไปหนึ่ง เดี๋ยวตุ๊กตาอีก ตุ๊กตานี่ไปสอง เดี๋ยวผมสั่งอย่างละสองเลย จะได้ไม่ต้องเรื่องเยอะ เออ มาดิ มาดิ เออ เอา เอา ผิด ผิดอัน โอ้โห สามพันไป ซื้อมา ซื้อมาขายไป อุ้ย มีอะไรมาเสนออีกอะ ไม่เอาครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเดนนี่จัดของก่อนนะ อันนี้อะไรอะ ตุ๊กตา โอเค อุ้ย นี่ยังเหลือเยอะอยู่เลย <laughs> นี่ไงสั่งไม่ดูไง โอ้โห แล้วยังเหลือบานเลย กองเป็นอาราไทยเลย โอ้โห โอ้โห พอคนเยอะก็จะเป็นอาการแบบนั้นนะครับ อุ้ย มี มีมาแลกเหรอ ไม่มีแลกเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราต้องมาช่วยเดนนิสเติมก่อนวะ เดนนิสช้าจังวะ สงสัยเราต้องจ้างคนมาเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย คนสต็อกของเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเติมเลย เติมเลย จุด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  โอเค เสียงเติมเหมือนเสียงขี้เลย <laughs> เอ่อ สเปรย์อยู่ไหนวะ สเปรย์อยู่นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ สเปรย์ต้องอยู่ชั้นล่าง โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของอย่างอื่น ว่าไงครับผม ไม่มี trade เลยครับ เฮ้ย เมื่อกี้เรามีสองใบนี่หว่า ทำไมไม่ trade วะ ไม่ทันแล้ว <laughs> โอเค อันนี้มันเอาเติมแล้ว เดี๋ยวเราขึ้น shelf ต่อเลยครับ การ์ดจะอยู่ฝั่งนี้ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ซองการ์ดจะอยู่ตรงนี้ ซองการ์ดอยู่ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย อ๋อ นี่ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ซองการ์ดอยู่ตรงนี้ โอเค มาไปต่อไปต่อ เราต้องรีบแล้ว ร้านเราจะได้แบบโตไวๆ อันนี้เอาไปเก็บก่อน ไม่ใช่ เอาไปเก็บด้านหลัง เอาไปเก็บด้านหลัง โอเค โอเค สวย นี่ซองการ์ดสีขาวหมดไหม ยังไม่หมด โอเค สีเหลืองอ่ะหมดแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นสีเหลือง ผมจำได้ สีเหลืองอยู่ไหน ซองการ์ดสีเหลือง อันนี้ดาว ไม่ใช่ นี่นี่ซองการ์ดสีเหลือง ช้าอ่ะเพื่อน เดี๋ยวผมเติมให้มา เดี๋ยวผมช่วยเติม เดี๋ยวนี้มันทำงานช้าว่ะ โอเค สีเหลืองเก็บ สวย มีคนมาเสนอการ์ดว่าไงครับ ผมไม่เอาครับ ตอนนี้ขอรับการ์ดที่มีราคามูลค่าสูงก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำ อี พี เปิดการ์ดเลยว่ะ แบบเปิดทุกซอง ซองละ ซองละห้า ซองละสิบลังอย่างเงี้ย <laughs> อี พี หน้าแล้วกันจะทำการเปิดซอง ซองละสิบ เอ้ย แพ็คละสิบลัง ถ้าพอนะ อี พี นี้หาตังค์ก่อน ดาวเหรอ ดาวเราขายได้บ้างไหม โอ้โห ดาวเหลือล้นเลยอะ ดาวเหลือล้นทนเหลือหลายเลย ดาวนี้ค่อยซื้อก่อนแล้วกัน ดาวนี้เยอะจริง เหลือเยอะมากอะ ดาวดูดิ ยังมีค้างสต็อกอยู่หรือว่าราคามันลงวะ แล้วเราไม่ได้ปรับอะ เนี่ย สิบห้า สิบห้าจุดเก้า ก็ไม่เยอะเกินไปนะ ผมเอาสิบห้าแล้วกันนะ ผมปรับลงแล้วกันเนาะ เพื่อร้านเราได้ไปต่อไง ไป เดี๋ยวเราไปดูของด้านนอกก่อน อันนี้ อันนี้มีที่วางยัง อุ้ย ที่วางเขาอยู่ไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้ปะ ไม่ใช่ มันเป็นซองการ์ดนี่หว่า ซองการ์ดวางนี่แล้วกัน จริงๆที่วางมันควรอยู่ใกล้กันนะเนี่ย ไม่เป็นไร เราวางไปก่อนแล้วกัน <laughs> ซองการ์ด ซองการ์ด เอา นี่ไง มันอยู่ตรงเนี้ย แต่เราไม่ได้วาง โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปวางตรงนี้ก่อนนะ ปุ๊บ สวย อันนี้เก็บป้ายเอาออก เฮ้ย มีอะไรอีกครับ โอ้ คนก็ไม่มา ไม่หวาน ไม่ เอ้ย เอ้ย เกินราคาตลาดแล้วเนี่ย สิบห้าดอลไป โอ้ ตามมีก็ สิบหก จบ เออ สิบห้า สิบหก ไป นั่นแหละ ขาวแดงมีอยู่ ปุ๊บ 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 คนเยอะมาก คนเยอะมากร้านเราตอนนี้ <laughs> <laughs> คนเยอะไม่ไหว โอเค เอาเต๋าเก็บครับ เต๋าแดง เต๋าแดง โอเค ไว้ด้านบนเลย เดี๋ยวผมจะเก็บแค่ฝั่งละชั้นพอไม่ต้องเก็บทั้ง shelf หรอก เพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่เก็บของไม่เพียงพอ โอเค อันนี้ยังเต็มอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเก็บเลย อันนี้ยังเต็มอยู่ ปุ๊บ อันนี้เก็บนี่เลย โอเค สีขาวผมจะเอาเก็บข้างบนเลยดีกว่า คู่กับสีแดง สวย แล้วก็มันจะได้ทำอย่างอื่นด้วยไงใน shelf อะ เราจะได้ดูแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเลย โอ้โห ทำไมคิดไม่ได้ อันนี้ซองสีเหลืองเหลือเหลือเหลือ ซองสีเหลืองเหลือ ไว้นี่ โอเค มีคนมาเทรดการ์ดเมื่อกี้เห็นอยู่ ว่าไงครับพี่สาว สิบดอลลาร์เหรอ ผม ผมไหวอยู่นะ ผมไหวที่แปดดอลลาร์แล้วกันครับ กันเองสวย อีกหนึ่งคนครับผม ตอนนี้ตังค์ อุ้ย สองพันดอลลาร์ ราคาขาย สองพันสี่ร้อย มา มาเสนอขาย สองพันเก้าร้อย อันนี้เวอร์แล้วนะ แอบเวอร์ไป เราต่อไป พันเก้าร้อย ไป ราคาต้องไปต่อครับเฮีย สองพัน จบ ไม่จบผมยอมละ อืม มันยังไปต่อได้อีกนิดว่ะ สองหนึ่ง ผมให้ได้แค่ สองหนึ่งอะเฮีย สองหนึ่ง เออ ไม่ได้ก็ไม่เอา <laughs> ออกไปจากร้านกู <laughs> โอ้โห ช่วงนี้อินโลนะ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนอีก ไปเล่นมั่วๆ ซัวๆ อันนี้เหมือนว่าจะไม่ขาดนะ ลูกเต๋าเนี่ย ลูกเต๋านี้ยังมีอยู่ โอเค ลูกเต๋าแดงขายดีมาก ลูกเต๋านี้เหลือ โอ้โห เหลือ และเหลือลังนึงอ่ะ งั้นเอาไปเก็บไว้ก่อน โอเค ไปครับ อันนี้เป็นดาว ดาวนี้ไม่น่าสั่งเลยอ่ะ ดาวเหลืออย่างเยอะ ไม่มี ไม่มีคนชอบดาวเหรอ ปั้นดิน โอ๊ย โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับ อี พี นี้ ไม่รู้คอมเป็นอะไร ทำไมกระตุกมากเลย โอเค โอ้โห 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 เป็นอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คโน้ตบุ๊กก่อน มันกระตุกเกินไปอ่ะ ปกติไม่กระตุกเท่านี้นะเนี่ย แล้วเพิ่งไปอัพแรมมาเพิ่มด้วย ไม่ได้ช่วยเลยเหรอ <laughs> เออ ไม่ได้ช่วยเลยเลย ก็ไม่ได้อันนั้นอะไรนี่ว่า โอเค เดี๋ยวลองดูอีกสักหน่อย ลองปรับเป็น เอฟ พี เอส แบบไม่จำกัดดูดิ Ultra <laughs> เออ กระตุกดีนัก ลองปรับดูว่าหายไหม โอเค เฮ้ย หรือว่าผมไปปรับไอ้นั้นวะ โอเค นี่ยังมีเหลือเยอะ โอ้โห พวกนี้ไม่น่าสั่งมาเลยวะ การ์ด ซองการ์ด แพ็กการ์ดเนี่ย ต้อง ต้องสั่งแล้วเนี่ย แพ็กการ์ดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรใหม่ๆ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ของใหม่ Table Top Get Table Top โอ้ย ของที่น่า น่าจะไว้แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าไว้ทำอะไร เดี๋ยวไอ้นี้สั่ง สั่งแบบนี้มาสอง แล้วก็แบบนี้มาสองครับ สั่งอย่างละสองเลย แบบนี้มาสองครับ แบบนี้มาสอง เออ ไม่รู้ขายได้ไหม แต่สั่งไว้ก่อน ตังเรามีห้าพันไง แล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมจะสั่งแบบ ไอ้นู่นเลย สั่งสิบแพ็ค เฮ้ย นี่เราไม่ต้องสั่ง อันนี้เราไม่ต้องสั่ง แพ็คเล็กเราเยอะแล้ว ช่างหัวมัน <laughs> ขี้เกียจเลือกออก ถ้าพี่รวย โอเค ไปเราเก็บเลยนี่ เดี๋ยวนี้มันน่าจะมาวางนี่ชั้นนี่แหละ เราไปดูก่อนมีอะไรมาเสนอ โอ้ยไม่เอาละ บ้านผมก็มีเยอะแยะแล้ว คุณเอามาเสนอผมนะ อืม โอเค อันนี้วางนี่ สวย เดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้ที่สต็อกนะ เผื่อไอ้ ไอ้นั้นมันได้เติมให้เราไง ไอ้แดนนิสอะ แต่ของสีฟ้าหมด หมดเลยเหรอ ก็มีอยู่นี่หว่า อะไรงั้นเอาวางสต็อกไว้นี่ก่อน สีทอง โอเค ทำไมวางไม่ได้อะ สต็อกเต็ม อันนี้มันจะเป็นสีม่วง อ๋อ เราดูผิดชั้น <laughs> โอ้โห นี่สินะ อาการของคนนอนน้อย แล้วสั่งมาเยอะด้วย โอเค ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ อันนี้เยอะจริง อันนี้เยอะเลย อันนี้เดี๋ยวไว้เปิดเล่นเดี๋ยว ผมจะเอาไว้เปิดเล่นละ ไอ้พวกแพ็คเนี่ย มาเยอะดีนะ อันนี้มีอยู่ โอเค สวย เอ่อ แพ็คสี่เหรอ อันนี้เหมือนจะ โอเค นี่ยังมีอยู่ อันนี้ยังได้อยู่ แพ็คนี้เหรอ คุ้นๆ เหมือนว่าจะไม่มีนะ ไม่มีก็บ้าแล้ว เต็มหมดเลย <laughs> ซื้อซ้ำเป็นสิบเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้เอาไว้เปิด อี พี หน้า เออ น่าจะไว้ได้เปิด อี พี หน้าหมดเลย ดูทรงละ ตุ๊ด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  เฮ้ย มีคนมาเสนอขายการ์ด ไม่เอาครับ ปฏิเสธหมดนะ อันไหน อุ้ย สองร้อย ร้อยแปดสิบ จบ โอเค รู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่องอย่างเงี้ย เนี่ย แพ็คใหญ่ไม่มี ไอ้เดนนิสไม่เติมเหรอวะ เดนนิสน้อง น้องทำงานเยอะไหมอะน้อง โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เติมเองเนาะ เออ ต้องให้พี่เติมอะ แล้วพี่จะจ้างน้องเพื่ออะไรนี่ <laughs> พี่จะจ้างน้องเพื่ออะไร สี่สิบไป อ่ะ สี่สิบเก้าไปจบ โอเค คุยง่ายขายคล่อง มีอะไรครับพี่ โอ้โห บัง บังขายผมเท่านี้ แล้วผมจะไปต่อยังไงอะ ศูนย์จุดกว่านะ โอ้โห นี่ไป สิบแปดไป ลดสิบ โอ้ย ยี่สิบสอง เฮ้ย ยี่สิบเก้า ได้อยู่นะ โอเค รู้เรื่อง ขายครับ ต่อมา พอเราได้การ์ดมาแล้ว เราก็เอามาขายครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจมทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง เฮ้ย เรา ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ปรับ เอฟ พี เอส แน่เลยเมื่อกี้ ทีนี้เราลื่นละ ลื่นปื้ด ลื่นปื้ดเลย โอเค ฝั่งนี้เราเติมหมดแล้ว ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ โอ้ แล้วมันไม่เก็บของเลยอะ หรือว่ามันไม่มีที่เก็บได้ไหม ไม่มีอะไรมาเสนอครับ โอ้โห สวยครับ ขอบคุณสำหรับการ์ดนะครับผม ยี่สิบสี่แล้วกัน ยี่สิบสาม อ๋อ ยี่สิบสาม โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อนนะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดอย่างละห้าลัง ผมจะซื้อแพ็คตั้งแต่นี่เลย ผมจะซื้อทุกแพ็คอะ อันนี้แพ็คนี้ห้า ห้าลัง แพ็คนี้ห้าลัง ห้าลัง ห้าลัง นี่ ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบลัง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ยี่สิบ ลังผมจะได้อะไรบ้าง อุ้ย ผมนึกว่า สามพัน โอ้โห ตกใจหมดเลย ไปเลยครับ ถ้าเสนอมาอย่างนี้ผมซื้อ สามร้อย โอ้ สามร้อยไม่ออกเหรอ สามร้อยยี่ไป เองเสนอมา เออ สวย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย